รู้แล้วอึ้ง เกิดมามีเงิน รอให้ใช้เป็นพันล้าน เปิดอาณาจักรพิม พิมประภา ทำอะไรคุณพ่อถึงได้ชื่อว่าเป็นเจ้าสัว หลังออกจากค่ายเพลงดัง เธอก็หันมาเอาดีด้านนักแสดงอย่างเต็มตัว จนกลายมาเป็นนางเอก แถวหน้าของช่อง7เป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถ แถมยังสวยมากอีกคนหนึ่ง คงจะหนีไม่พ้นสาวหน้าหวาน พิม พิมประภาตั้งประภาพร ที่ไม่ว่าจะเห็นเธอในบทบาทไหน ของการแสดงก็มักจะทุบบทบาทนั้นแตกกระจุย ด้วยหน้าตาที่น่ารัก บวกกับความสามารถทำให้เธอมีแฟนคลับมากขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตครอบครัว พิมประภาถือว่าเป็นระดับเจ้าสัวพันล้านเลยเหมือนกัน ธุรกิจครอบครัวของเธอนั้นไม่ธรรมดา เพราะคุณพ่อวิจิตรตั้งประภาพร มีตำแหน่งเป็นถึง กรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกโคมัตสุเซล จำกัด ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องกลจากประเทศญี่ปุ่น ปัจจุบันมีศูนย์บริการและศูนย์บริการสาขารวม 23 สาขาทั่วประเทศ พร้อมด้วยทีมบริการแบบ mobile service 130 ทีม และมีช่างที่มีประสบการณ์กว่า 200 คน นอกจากนี้บริษัทบางกอกโคมัตสุเซลจำกัด ได้เพิ่มประสิทธิภาพของการให้บริการหลังการขายให้ดีกว่าเดิม โดยมีการพัฒนาศูนย์การบริการสาขาจำนวน 10 สาขา ให้กลายเป็นศูนย์บริการหลัก ซึ่งพร้อมบริการลูกค้าแล้วทั่วประเทศ อย่างไรก็ตาม สำหรับสาวพิมพ์นั้น เรียกได้ว่ามีฝีมือที่มาแรงจนน่าจับตาทีเดียว ก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของเธอในทุกช่องทางด้วยนะคะ